สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมซิตี้บ้านนา ใครที่เข้ามานะครับขอคนละ1ไลค์นะฮะ แล้วก็คนละ1 subscribe ด้วย วันนี้ผมจะมาทำภารกิจ เป็นช่างนะฮะในซิตี้บ้านนา ซ่อมสายไฟตามเมืองตามบ้านนะฮะ ซึ่งในวันนี้เนี่ย ผมเนี่ย จะมาเล่นแบบนี้เพื่อซ่อมสายไฟในเกมนะฮะ ซึ่งภารกิจช่างของเรานะก็คือ เราต้องไปซ่อมสายไฟใช่ไหมอย่างเช่นตรงเนี้ยไอ้ที่มันเป็นเครื่องแบบเนี้ยก็คือเราต้องซ่อมสายไฟเว้ยทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปทำภารกิจเป็นช่างของเรากันดีกว่า นี่ตรงนี้ก็มีมหาวิทยาไม่ใช่วิทยาลัยช่างนะฮะแต่ก่อนมันอยู่ตรงนู่นน่ะโคตรไกลตอนนี้มันย้ายมาทุกคน แต่มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะ เพราะมันใกล้เว้ยทุกคน อ่ะมานะ quest แรกของเราในการที่เราจะต้องซ่อมสายไฟ มาเลยฮะอะไรวะเนี่ยพี่แป้งซีบิงมาไงวะ <laughs> NPC โจรนะทุกคน ใครเป็นตำรวจนี่สามารถมาจับได้นะ EP หน้าเดี๋ยวผมบอกเลยแล้วกัน EP หน้านะฮะผมจะมาเป็นตำรวจนะ จับโจรในแมปซิตี้บ้านนานะฮะแต่ว่าช่วงนี้โจรแม่งโคตรเก่งทุกคนแม่งซื้อของเติมมา แล้วเขาไม่ยิงบาซูก้าก็คือตำรวจแม่งตายยกกองอ่ะบอกไว้ก่อนตำรวจเอ้ยไม่ใช่ดิโจรในซิตี้บ้านนาเชี่ยโคตรโหดทุกคนจับไม่ได้ด้วยนะ มาผมไม่รู้นะว่าไอ้โกโกวานี่ผมจะเล่นตอนไหนทุกคน นะ ไปฮะซ่อมสายไฟตรงไหนวะอ้าวหายเลย หายเลยอะ แสดงว่ามีคนแย่ง quest ทุกคนใครเป็นช่างมั้งอะ ใครเป็นช่างมั้ง ไม่รู้ เฮ้ยช่าง อยู่ไหน ผมไม่เห็นอะ ไม่เป็นไร มาอันนี้ก็จะเป็นรับของขวัญตามเวลาทุกคน ก็คือเราจะได้เท่าไหร่นะฮะ สำหรับของขวัญนะ ได้ทุกเวลาประมาณกี่นาทีไม่รู้นะฮะอันนี้ประมาณ7นาทีนะที่ผมจะต้องรอทุกคนนี่ quest แรก ผมต้องรีบเลยทุกคน ผมกด shift เร่งเลยนะเอา ล้มอีก ทำอะไรเสกใหม่ได้ทุกคน ผมต้องกด shift เพื่อเล่นเพื่อเร่งความเร็วทุกคน ไป เร็วๆนะฮะมอเตอร์ไซค์ผมยิ่งโสกังด้วยตอนนี้ มาข้างๆหุ่นโกโกวาข้างๆร้านปืน shop เลย ร้าน gun shop นะฮะนี่ตรงนี้ เราจะต้องถ้าเราแพ้เนี่ยเราจะต้องเสียกระดูกนะฮะ ไม่รู้ว่าเสียกระดูกไปทำไมมันต้องให้สีเขียวไปโดนสีเทาใช่ไหมได้ง่ายๆทุกคน ทำเสร็จแล้วมันจะได้ตังค์ทุกคนนี่ ยังไงโคตรง่ายอ่ะได้ประมาณ140แต่ถ้าเป็นตำรวจน่าจะได้ประมาณ200ทุกคน น่าจะ200อ่ะ จับโจร2คนน่าจะได้ประมาณ400นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น แบบเอาไว้เป็นสวนสาธารณะตรงเนี้ยผมว่าตรงเนี้ยมันมีสีสันสุดแล้วแต่ตรงนี้มันจะเป็นพวกหมู่บ้านตรงนู้นก็เป็นวัดตรงนี้ตรงนั้นก็เป็นสถานีตำรวจ ผมไม่รู้นะ วิทยาลัยช่างมันเข้าได้ไหมทุกคน แต่ผมยังไม่เข้าตรงนี้นี่ผมจอดหน้าวิทยาลัยช่างเลย นี่ บอกไว้ก่อนตรงนี้ไม่มีใครเข้าเลยทุกคน มีแต่ผมที่เป็นช่างเนี่ยเข้าโรงเดียวนะฮะตอนเด็กๆผมเป็นเด็กช่างไปไล่ตีคนตอนโตมาเป็นช่างซ่อม เปล่าเปล่าทุกคนมันเป็นแค่ในเกมมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วผมก็ไม่ได้เป็นช่างมาก่อนด้วยนะเฮ้ยทำไมมันมอเตอร์ไซค์มันบิดอ่ะ เอา เสกใหม่ดิ ผมว่าผมเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์ใหม่ดีกว่า รถผมยังไม่ได้สุ่มกาชานะ อันนี้ก็ได้อันนี้ผมก็เปลี่ยนสีเป็นสีดำใช่ไหม ใช่ป่ะอ๋อเป็น สีน้ำตาลน้ำตาลทุกคนถ้าเราจะเปลี่ยนสีรถก็คือ เราต้อง เสียเงินประมาณ20ตรงนี้ก็จะมีร้านกิน KFC ทุกคนถ้าเราไม่กินข้าวเนี่ยก็คือตายนะถ้าหลอดมันหมด65นะทุกคน ดีนะเซิร์ฟนี้ไม่มีโจรทุกคนถ้ามันมีโจรนี่คือแบบฆ่ากันแหลกอะ ขับรถอยู่ดีๆนะโดนยิงบาซูก้าตายนะโดนซุ่มยิง ไม่รู้ตำรวจจะจับยังไงทุกคนแม่งโคตรเก่งอะโจรพวกเนี้ย มีของเติมบาซูก้า มันยิงบาซูก้ายิงนี่หูตายเลยนะตำรวจต้องมีของเติมเหมือนกันอะมันก็ไปสู้โจรอะทุกคน ไม่รู้ใครตายไม่ตายนะแต่ผมว่าตำรวจตายก่อนตอนเนี้ย โอ้โหอาชญากรรมเยอะมากเลยทุกคน เซิร์ฟนี้ยังไม่มีโจรยังไม่มีอาชญากรรมอ๋อนี่ไงมี2คนทุกคน แต่ก่อนมันมีโจรหน้าศาลใช่ไหมศาลเขาบอกศาล หน้าศาล อันนี้เป็นศาลอะไรวะ น่าจะไม่มีผีทุกคนเพราะมันเป็นในเกม ถ้าสมมุติว่าผมขับมอเตอร์ไซค์ไปผ่านไปหน้าศาลจริงๆอะผมว่านะ ผมจะไม่ไหว้ทุกคน ไม่รู้นะ ผมไม่ได้ดูธี่หยดมากนะทุกคนแต่ผมแค่แบบขับผ่านนะขับผ่านมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น มา quest นี่ไงได้อีก quest หนึ่งแล้วทุกคน ผมยังไม่กินอาหารนะผมจะรอให้มันถึงหลอดประมาณ20เอ้ย10 20นะทุกคน อันนี้จะเป็นข้างๆวัดใช่ไหมวัดบ้านนา ตรงนี้ไม่มีเสียงดนตรีเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็ง speed ไปไหนวะตรงนี้ก็จะเป็น ที่ ศพเอ้ย อะไรวะมันเป็นที่แบบ ที่เผาศพทุกคนตรงนี้นะฮะ จะเป็นที่เผาศพแล้วมันก็จะเป็นเมรุ ไม่มีเมรุหมายถึงที่เผาศพไม่มีเมรุทุกคน ตรงนี้ผมได้ยินเสียงดนตรีไทยด้วยนะอันนี้ใครวะเนี่ยทำไมมึงยืนอยู่นั้นไป มา ตามต่อพลาดนี่คือเสียกระดูกทุกคน อุ๊ยนี่ไงเสียกระดูกเรียบร้อย ต้มสายไฟ ยากจังทุกคนนี่อันนี้ได้138นะนายมาอยู่อะไรตรงนี้ อยู่อะไรตรงนี้อ๋อแต่งเสื้อผ้าทุกคน ผมก็ยุ่งเรื่องทุกคนไปเรื่อยนะ ใครจะทำอะไรก็เรื่องของเขาทุกคน ผมก็ไปยุ่งเขายุ่งเรื่องของเขาทุกเรื่อง อันนี้จะเป็นเซเว่นทุกคน มันชื่อว่า7ปะ มันชื่อว่า7อันนี้ทำอะไรได้อะ หรือว่าแค่ตั้งโชว์เฉยๆเฮ้ยนี่ไงร้านอาหารตามสั่งนี่ซื้อเก๊กฮวยมาเก๊กฮวยมาหนึ่ง นะเก๊กฮวย กินเก๊กฮวยไปนี่คือเมาได้เลยทุกคน สำหรับผมนะเอาไว้กินเมาในวันวาเลนไทน์นะอันนี้ก็จะเป็นเซเว่น จริงๆผมชอบตลาดตรงนั้นมากกว่านะแต่ก่อนมันขายทางเรือทุกคนตอนนี้โอ้โห ยังไงวะคือตรงเนี้ย ผมแบบโคตรหิวอ่ะ ผมเห็นน่ะนี่ น่ากินทุกคนแต่ในเกมนี่มันกินไม่ได้นะผมเริ่มหิวเลยทุกคนมันได้ยินเสียง ไอ้ท้องร้องอ่ะนี่อีก quest หนึ่งอะประมาณ3 quest แล้วคลิปนี้6 นาทีนี่ไป โอ้โหเสียกระดูกอีกแล้วไป แต่ถ้าผมมีเวลานะผมจะหา map ช่างใหม่ๆนะที่ไม่ใช่ซิตี้บ้านนาทุกคน รอซิตี้บ้านนาอัปเดตวันสงกรานต์ก่อน เดี๋ยวผมค่อยมาใหม่ นี่ ได้แล้วฮะอันนี้ก็จะเป็นพวก NPC โจรนะ แต่ผมยังไม่จับนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันเป็นภารกิจ ของช่างนะฮะเฮ้ยทำไมมันขยับทำไมมันเดินไม่ได้อะผมก็เติมน้ำมันนะทุกคนน้ำมันก็68% อันนี้นี่อันนี้ผมซื้อมาแล้วนี่ โหโคตรแว้นนะ <laughs> โคตรแว้นน่ะดูท่าดิโคตรกวนอ่ะทุกคน ทำไมมันช้าจังวะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว มันช้าจังอ่ะ อ๋อนี่ไงเร็วแล้ว นะซิตี้บ้านนามันมีมืดไหมเนี่ย มันมืดหรือยังทุกคน ผมอยากให้มันมืดนะผมชอบความมืดอันนี้ก็จะเป็นบ้านที่เขาเช่าได้นะ นี่ผมพาไปรีวิวแบบหรือว่า ทำภารกิจกันแน่เนี่ยเออใช่ อันนี้เป็นร้านทองทุกคน มาฮะรอ quest นะ อันนี้ก็สามารถเล่นได้นะตรงนี้ก็ตกปลาได้ทุกคนตรงเนี้ย ในแบบซิตี้บ้านนาแต่ถ้าตกแบบซิตี้บ้านนา มันจะไม่ได้ปลาเว้ยมันได้ของแปลกๆแล้วมันก็เอาไปขายอ่ะ นะ ผมว่าผมไม่ค่อยชอบการตกปลาในเกมนี้นะผมชอบการตกปลาในแบบฟิตมากกว่าทุกคน นะอันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะ ผมไม่รู้ว่า quest มันจะเด้งเมื่อไหร่นะทุกคนไปฮะคลิปนี้ผมเอาเพียงเท่านี้นะทุกคนทำ quest ไปประมาณ 3-4 quest ทุกคน quest ในการซ่อมสายไฟเป็นทำภารกิจช่างของเรานะฮะ อันนี้ก็สามารถเป็นอาชีพชาวนาได้นี่เกี่ยวผักนี่มีควายอยู่เนี่ยเอ้ยมันขี่ได้ใช่ป่ะ ควายผมจำได้ขี่ได้ทุกคน ขี่ได้ผมจำได้เลยตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเล่นได้นะทุกคนตรงนี้ นะ อันนี้แต่ก่อนมันไม่มีนะทุกคน คือแบบอัปเดตมานี่โห ผมก็นึกว่าอะไรอ่ะ ที่แท้มันอัปเดตไอ้เล่นอันนี้มาโห ถ้าชีวิตจริงนี่คือเล่นกันสนุกเลยนะตรงนี้ก็อัปเดตมาใหม่ฮะเป็น อะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นบ้านคนแล้วเขาก็แบบปลูกผักอะไรประมาณนี้ทุกคน ผมเคยเข้าแล้วไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะ แต่มันก็แบบมันทำอะไรไม่ได้ตรงเนี้ยรอบๆก็จะเป็นทะเลเหมือน รอบๆแบบมันก็จะเป็นทะเลนะฮะเหมือนตรงนี้เป็นเกาะ แล้วอีกฝั่งนึงก็เป็นภูเขาตรงนี้จะเป็นค่ายทหาร อันนี้ก็จะเป็นภูเขาเหมือนภูเขาท่องเที่ยวอ่ะอันนี้ซิตี้บ้านนานี่ นะตรงนี้ก็เป็น ที่กินข้าวได้ทุกคน ตรงนี้มีวิวนะ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปดูนะทำภารกิจตำรวจนะ อันนี้อย่างวะเนี่ย ร้านขายรถทุกคน ผมไม่เคยเข้าเลยดูดิ โอ้โห ผมไม่เคยเข้าเลยทุกคนในชีวิตนี้ เอ๊ะมันดีอยู่นะทุกคน ร้านขายรถอะ ไปฮะ ก็แค่นี้นะ ร้านขายรถทำไมมันดูเล็กอะอ๋อ มันน่าจะพาไป ว้าไปอีกที่หนึ่งทุกคนในเกมนะ ไปฮะ เจอใหม่คลิปหน้านะ คลิปหน้าจะทำภารกิจตำรวจนะทุกคน ไปแล้ว